สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิได้มาห่อบักสีดานะครับ ก็เลยเอาอุปกรณ์ต่างๆในการห่อบักสีดานะครับ มาฝากนะครับ กระดาษนี้จะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ในการห่อ กระดาษหนังสือพิมพ์ มันจะห่อง่ายกว่ากระดาษอย่างอื่นนะครับ เพราะว่ามันจะนิ่มมือนะครับ เราจะห่อสองชั้นนะครับ ก็คือว่ากระดาษหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งที่มาเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับเราจะตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่วิธีพับเอานะครับ มันจะเป็นสองชั้นนะครับสำหรับถุงก็จะเป็น เบอร์หกคูณสิบสี่แล้วก็จะมีแม็กกับลูกแม็กนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการห่อบักสีดาก็มีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับน้ำหมัก หรือว่าฮอร์โมนอิหยังต่างๆนะครับ ที่ใช้ฉีด ผล หรือว่าหน่วยของบักสีดานะครับ อยู่สวนผมก็บ่ได้ใส่นะครับครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งการห่อบักสีดาเลยนะครับ ครับสำหรับหน่วยใดที่มันใหญ่เกินขนาดที่เราห่อบ่ได้แล้วนะครับเราก็สิได้ตัดออกนะครับก็ สิเอาไปเฮ็ดน้ำหมักนะครับ สำหรับหลายคนนะครับที่ถามว่าเป็นหยังผมคือตัด ปลาย ปลายยอดออกนะครับ ก็ข้อหนึ่งก็คือว่า ห่อง่ายครับสำหรับผมมันห่อง่ายนะครับแล้วก็ เวลาผมเก็บ ผลผลิตเวลามันแก่แล้วนะครับผมก็จะตัดไตหน่วยมันนี่นะครับเพื่อที่ให้มันแตก แตกงาออกมานะครับเป็นสองงานะครับ สำหรับสองหน่วยนี้นะครับ งาที่มานี่นะครับ มันก็ งาใหญ่พอสมควรนะครับ ผมก็ที่เอาไว้ทั้งสองหน่วยนะครับ เพราะว่า หน่วยมันก็งามทั้งสองหน่วยนะครับ ถุงนี้เราสามารถเอามาใส่ได้เป็นสองสามเทื่อมันนะครับ ถ้าเกิดยังบ่ทันขาดนะครับเราก็เอากลับมาใส่ใหม่ได้นะครับ แต่สำหรับกระดาษผมจะใส่แค่รอบเดียวนะครับ ครับ สำหรับการห่อบักสีดาก็บ่มีหยังหลายนะครับ สำหรับมือใหม่สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ แต่ว่าที่เอาไปใช้หมดก็บ่ได้นะครับเฮาที่ยึดตามทฤษฎีเกินไปก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละ พื้นที่แต่ละภูมิภาคมันก็แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับคลิปการห่อฝรั่งในมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับ ที่ เบิ่งผมทุกคลิปมานะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ